สัก 10 นาทีก็ได้ครับ
ที่ โอเค
เดี๋ยวนี้แบบ เป็นเกียรติรายการเราหน่อยว่าแบบเคยเห็นอาจารย์ผ่านไลฟ์วันนี้ได้มาดูหน้าไลฟ์สดๆเลย
อ๋อ
ที่จริง
แล้วพี่บอยพี่ปั้นก็เลือกคำถาม
ไม่ที่จริงขออยู่เป็นนี่แล้วกัน
ทีม snap อยู่ใช่ไหม
เป็นลูกศิษย์อยู่ข้างหลังเนี่ยให้อาจารย์ตอบ
ใช่ใช่
อาจารย์ไม่มีคำถามอะมองไม่เห็นจอ
นี่ไง
นี่ครับเดี๋ยวผมถามให้ครับอาจารย์
เราถามก็ได้เออเราถาม
เดี๋ยวผมถามให้ครับอาจารย์
เออเออ
ได้โทษ
เดี๋ยวปั้นมันจะ
เพราะผมไม่ได้ใช้
นี่เดี๋ยวให้เขาถามก็ได้ไม่เป็นไร
ไม่ก็ถือไว้ด้วยก็ได้ครับอาจารย์ไม่เป็นไร
เดี๋ยวปั้นมันจะเลือกคำถามที่แบบมางัดกับอาจารย์
เพราะอันนี้มันปักหมุดได้ครับอาจารย์
อ๋ออ๋ออ๋อ
เดี๋ยวผมโดนด่าอีกแล้ว
มี
เห็นหมดทุกคนไหม
ทำหน่อยเพราะว่า
ทุกคนครับอาจารย์
เออสวัสดีทุกคน ใครมีอะไรเดี๋ยวส่งคำถามมา
ตอนนี้ก็มีแต่คนบอกสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะอาจารย์ครับ
อาจารย์มีคนถามเรื่องเสื้อแล้วอาจารย์
เสื้อรอก่อนอาทิตย์หน้ามั้งน่าจะเสร็จแล้วมั้ง
ใช่
เสื้อเดือนหนึ่งขายสักทีหนึ่ง
สวัสดีลูกศิษย์อาจารย์ทุกคนด้วยนะครับผมบอยปกรณ์ครับผม
อาจารย์ครับ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติมากๆเลยที่อาจารย์ได้มาถ่ายรายการร่วมกันกับพวกเราครับรายการอะไรครับคุณปั้น
แท็กเพื่อนเที่ยวทางช่องโมโน 29 นะครับผมวันนี้อาจารย์เบียร์ก็ให้เกียรติมาแล้วก็ที่จริงเราเดินทางมาที่จังหวัดระยองเพราะอาจารย์มา
ครับผม บรรยายธรรม
บรรยายธรรมนะฮะแล้วก็มาถ่ายรายการด้วยก็ได้คุยสนทนาธรรมอาจารย์ไปในหลายเรื่องนะฮะทั้งทางโลกทางธรรม
ครับ
ก็อาจารย์เลยชวนมาไลฟ์สดสักประมาณสัก15 นาที 10-15 นาที
ถือว่าเป็นเกียรติของพวกเราเป็นเกียรติของรายการเราด้วยนะครับก็ใครอยากดู
อืม
รายการเทปที่อาจารย์เบียร์มาออกรายการมาเที่ยวพวกเราเนี่ยนะครับผมดูได้นะครับวันอาทิตย์นะครับผมบ่าย 2 โมงช่องโมโน 29ครับผม เดี๋ยวให้อาจารย์ชวนมาดูด้วยเนาะ
เออ
ครับ
เอาชวนมาดูด้วย
<laughs>
เดี๋ยวไปแชร์ให้เขาดู
อาจารย์มีคนบอกว่าที่วางโทรศัพท์อาจารย์เฟี้ยวมากครับ
ใครอ่ะที่วางโทรศัพท์
เนี่ยอาจารย์รองเท้าเนี่ย
นี่
อ๋อ วุ่นวายกับรองเท้ากูอีกนะ
ขออีกทีที่เมื่อกี้ยังไม่ได้ snap หน้าจอเลยครับ snap หน้าจอเลยครับ
อ๋อไม่เมื่อกี้ผม
อันนี้เราทักทายในไลฟ์
ในนี้เฉย
อ๋อทักทายในไลฟ์โอเค
อาจารย์
อ๋อ
ๆโอเค
มีคนบอกอาจารย์ตึง
เอาออกไหม
อาจารย์ตึงเกิน
เอาออกไปก่อนอ่ะ
แล้วก็เมื่อกี้มีพายเรือผ่านก็คนก็บอกมีพายเรือผ่านคือนี่เราอยู่ที่สวนพฤกษศาสตร์นะครับจังหวัดระยองก็จะเป็นบึงบัวนะฮะแล้วก็เป็นบึงที่ใหญ่มากล้อมรอบโดยภูเขานะฮะ
อืม
ให้คุณมาทำกิจกรรมได้ครับมาพายเรือปั่นจักรยานนะครับมา
ครับผม
กล้องเล็กหน่อย
เดินเล่น โอเคครับอาจารย์วันนี้เราจะมาไลฟ์ครับในคนตื่นธรรมนะครับเป็นเวอร์ชั่นบอยปั้นมาตื่นธรรมกับอาจารย์ด้วย
อืม อืม
นะครับ
คงน่าจะตื่นยากครับอาจารย์
คือเขาเคยบอกว่าอาจารย์เบียร์ตื่นธรรมคนตื่นธรรมแล้วคุณบอย
ครับ
ตื่นหรือยัง
หรือยัง อาจารย์วันนี้เป็นไงบ้างครับ มารายการแท็กเพื่อนเที่ยวกับผมกับพี่บอยอาจารย์
ก็ดี ก็ดีอะนะก็ดี
ครับ
ก็โอเค จะต้องให้กูพูดอะไรอ่ะ
มึงจะหวังให้อาจารย์บอกว่าอะไรบอกมันมากเลยสัตว์บ้าน
หวังว่ามึงสองคนก็ดูเป็นคนดีนะอย่างเงี้ยอาจารย์
โอ้ยกูไม่ดูอะนะอย่างนั้นนะ <laughs> มึงอย่ามาบังคับให้กูพูดถ้ากูจะพูดกูจะพูดเอง
วันนี้ก็เลยพาอาจารย์มาไลฟ์นอกสถานที่นะครับผมก็มาตอบคำถาม ทำกับ ลูกศิษย์อาจารย์ทุกคนที่ดูไลฟ์อยู่เดี๋ยวคุณปั้นจะเลือกคำถามขึ้นมา
ที่จริงตอนนี้มันไม่มีคำถามเลยพี่บอยแต่ว่าผมจะทิ้งเวลาไว้ให้คือผมเป็นผู้ชมแล้วกัน
อืม อืม
ครับ
เป็นเวลาของอาจารย์กับทางลูกศิษย์เลยแล้วกันอาจารย์มีอะไรทักทายลูกศิษย์เลยครับ
เออ
โหคนดูคือแบบ 12,000
เดี๋ยว ผมจะนั่งเงียบๆอาจารย์
เออ แล้วกูอ่านเองเลยว่างั้นเถอะ
แล้วเดี๋ยวผมช่วยคัดคำถามด้วยครับอาจารย์
ครับอาจารย์
อ่าอ่า
มีคนถามแล้วครับอาจารย์
เออ
ฆ่าคนในเกมบาปไหมครับอาจารย์
มันจะบาปหาอะไรฆ่าคนในเกมมึงไปฆ่าจริงหรือไงมึงก็ปัญญาอ่อนถามอะไรเพ้อเจ้อไร้สาระ แต่ถามว่ามันเป็นมโนกรรมไหมมันก็เป็นมโนกรรมคือมันเป็นความรู้สึกในใจมึงไงเดี๋ยวมึงก็จะไปทำจริงๆเข้าสักวันหนึ่งถ้ามึงจะทำอย่างนี้ต่อไปอ่ะแต่ถามว่าบาปไหมมันก็ต้องวัดจากศีลห้าศีลห้ามึงไม่ได้ไปฆ่าจริงๆไงแต่มึงเดี๋ยววันหนึ่งมึงจะไปทำจริงไงถ้ามึงยังเล่นต่อไปแบบเนี้ยก็ให้ระมัดระวังมีสติสัมปชัญญะไม่ใช่ว่าวันน่องจ้องแต่จะเล่นเกมอย่างเดียวเนี่ยหัดทำมาหาแดกบ้างเถอะ
นี่ปกติเวลาอาจารย์ไลฟ์เนี่ยคำถามพวกนี้แบบนี้มีเยอะไหม
โอ้ทั้งวัน ทั้งวันทั้งคืน
คำถามอะไรครับที่อาจารย์รู้สึกว่า อ่านแล้วอยากจะแบบเอากระโถนฟาดปาก
งูเขียวสีอะไรอ่ะมึงตอบให้กูหน่อยอ่ะ
งูเขียวสี เขียวเนี่ยอาจารย์
แล้วมึงว่ามันควรจะถามไหมปัญญาอ่อนไหมล่ะเอองูเขียวสีอะไรมึงว่าปัญญาอ่อนไหมล่ะ
ต้นไม้มีกี่ใบครับอาจารย์
เออเนี่ยปัญญาอ่อนมึงเนี่ยจะโดนลวงคู่ลงคนแรกแล้วกูว่านะไม่ใช่งูเขียวแล้วกูว่า
อาจารย์ขอโทษนะครับขออนุญาตมีคนถามนะผมไม่ได้ถามอย่างอาจารย์มีคนถามว่าอาจารย์ใช้ยาสระผมอะไรครับอาจารย์
เออ เออ โอ้ยสารแหน่เรื่องชาวบ้านเดี๋ยวก็โถนตีปากก็ให้กูมีผมไม่สระหรือไงปัญญาอ่อนจริงๆโง่และอวดฉลาดเนี่ยเห็นไหมปัญหามึงเนี่ยนะวุ่นวายแต่กับหัวกระบาลชาวบ้านเนี่ยนะ
แล้วเนี่ยพอเข้าแก๊ปเนี้ยมีแต่คนถามเมฆสีอะไร
เออมันจะเริ่มเห็นไหม
เอาสาระหน่อย
อืม
มาถามเนี่ยมีโอกาสได้สนทนาธรรมกับอาจารย์เบียร์เนี่ยผมว่า ตลอดทั้งวันเนี่ยนะถามคำถามอาจารย์เบียร์มาเนี่ยทำให้ผมกับพี่บอยเนี่ย ดูเป็นผู้เป็นคนขึ้นอ่ะ
เอาจริงเราได้เรียนรู้แล้วก็เหมือนตื่นมากขึ้น
ครับ
อืม
นะครับมีคำถามนี้ผมว่ามีสาระแบบประมาณหนึ่งครับอาจารย์เพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อครับ
อืม อืม อืม
เขาบอกว่าอาจารย์ครับไฝที่อยู่บนใบหน้าของเราเนี่ยถ้าเอาออกจะเป็นไรไหมครับอาจารย์เพราะบางคนเขาก็เชื่อไงเขาเชื่อเรื่องไฝ
ก็ไม่เป็นไรอ่ะ แล้วมันจะเป็นอะไรถ้ามีไฝ เอาออกไปมันจะเป็นอะไรอ่ะเอาออกไปหน้ามึงอาจจะสวยขึ้นก็ได้ถ้าออกไปแต่คำถามคือมีไว้แล้วมันเป็นอะไรอ่ะบางคนบอกมีไฝแล้วชีวิตจะล่มจมอาภัพรักอาภัพผัว
ฮะ
มึงอาภัพผัวเพราะสันดานมึงสันดานมึงไม่ดีผัวมันเลยทิ้งมึงไงมันจะไปเกี่ยวอะไรมันไม่เกี่ยวกับไฝมันเกี่ยวกับสันดาน เวลามึงจะจี้ไฝออกไปจี้สันดานมึงออกก่อนอันดับแรกเออไม่ใช่ไปจี้ไฝออกแก้ไขที่การกระทำของตัวเอง นั่นแหละแค่นั้นเลยจี้ออกก็ไม่เป็นไรถ้ามึงไม่จี้สันดานมึงอ่ะเออ
อาจารย์นี่ผมถามแทนเลย ไอคนที่มันมาถามมาดูไลฟ์อาจารย์แล้วมาถามยียวนกวนประสาทหรือถามเอาเล่นเนี่ย
อืม
ถือว่าบาปไหม
มันก็ต้องมีเจตนามันอ่ะมันต้องดูเจตนาว่าเจตนามันถ้าเจตนามันมีการจะขวางธรรมไม่อยากให้พูดเยอะแยะมันมีเจตนาในการที่จะมาแบบก่อกวน ไม่พูดอย่างอื่นได้อันนี้มันบาป
เนี่ยแปลว่าตัวบาปนี่หลายตัวเลยนะ
เออ
น่าจะนะ
ถูกต้องมึงลองเซลฟี่ดูสิ
ไม่
นั่นแหละตัวบาป <laughs> เออ
มึงไงปั้น โอเค
เอาถาม
อาจารย์อันนี้สาระเลยอยากสวดมนต์ก่อนนอนค่ะต้องสวดบทไหนเพราะว่าไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยค่ะ
อืม บทไหนก็ได้แต่ขอให้เป็นหลักคำสอนพระพุทธเจ้าคำถามคือเราทุกวันเนี่ยเวลาสวดมนต์เราสวดแบบไม่เข้าใจไงเราสวดภาษาที่ตัวเราเองอะแปลไม่ออกฟังไม่รู้เรื่องไปนั่งสวดเป็นภาษาบาลีคำถามคือเรารู้ภาษาบาลีไหมไม่รู้ภาษาบาลีไม่รู้ภาษาบาลีการสวดนั้นจะมีประโยชน์ยังไงกับเรา
ครับ ครับ
ไม่มีประโยชน์เลยดังนั้นพระพุทธเจ้าเลยสอนว่าให้ท่องได้คล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นที่ถูกต้องดังนั้นทุกครั้งในการสวดต้องสวดในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าและต้องสวดเป็นภาษาไทยเพราะอะไรเราจะได้เอาไปใช้ได้สมมุติเราจะเปิดทำกับข้าวสักอย่างหนึ่งแต่เราไม่เป็นภาษาอังกฤษไปเปิดหนังสือภาษาอังกฤษทำกับข้าวคิดว่าจะทำได้ไหม
ไม่ได้
เละแดกไม่ได้เคลี้ยง ให้หมาแดกยังไม่แดกเลยกูจะบอกให้วิธีการคืออะไรมึงต้องเอาภาษาไทยมาอ่านแล้วมึงทำกับข้าวไปตามตำรับตำราที่มึงศึกษาเล่าเรียนมานั่นแหละจะได้ผลดังนั้นการจะสวดให้ได้ผลต้องสวดภาษาไทยแล้วนำไปไข้ควรนำบทสวดนั้นไปแก้ไขสันดานตัวเองในปัจจุบันให้ได้เนี่ยเรียกว่าการสวดตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้า
แปลว่าสอบสวดภาษาไทยไม่จำเป็นต้องสวดบาลีซ้ำอีกรอบหนึ่งก็ได้ใช่ไหมอาจารย์
ไม่จำเป็นถ้าสวดบาลีแล้วมัน เสียเวลาสวดภาษาไทยไปเลยเพราะสุดท้ายเราไม่เข้าใจภาษาบาลีอยู่ดี
ไม่ต้องกลัวว่าเอ๊ะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าไม่เช่นแบบถ้าไม่สวดภาษาบาลีเดี๋ยวพระท่านจะไม่เข้าใจอะไรเงี้ยไม่
เพราะที่
ต้องกลัวนะไม่เกี่ยวนะใช่ไหม
พระไหนอ่ะพระไม่เข้าใจพระที่สวดยังไม่เข้าใจเลยล่ะ
ไม่เกี่ยว แต่ว่า
มันจะเอาพระอะไรมาเข้าใจ
แต่ในโทรศัพท์เนี่ยจะมีแอปที่ชื่อว่าสวดมนต์
ครับ
ถ้าเกิดว่า search เข้าไปเนี่ยจะมีทุกบทไงทุกบทในโลกเลยทุกบทในไทยอะ
ครับ
แล้วก็จะมีแปลด้วยว่าอะไรอย่างชินบัญชรก็จะชุมนุมเทพอะไรอย่างนี้ก็
ครับ
จะรู้เรื่องไงอาจารย์เผื่อใครไม่รู้ว่าจะไปหาความหมายที่ไหนก็มีแอปอันนี้ง่ายมากเลยใช่ใช่ใช่
แต่หลักการก็คือต้อง เป็นคำสอนพระพุทธเจ้านะไม่ใช่ไปคำเลื่อยเปื่อยเพ้อเจ้ออย่างนี้ก็ไม่ได้นะอย่างบางคนเนี่ยไปสวดคาถาแบบร่ำรวยเศรษฐีแล้วก็อะไรคาถานะเมตตามหานิยมเสน่ห์เลขยันต์ให้ตัวเองได้ประสบความสำเร็จสวดไปก็ไม่ได้อะไรนะเพราะสุดท้ายความสำเร็จมันเกิดจากอะไรการกระทำทางกายวาจาและใจของเราอันนี้สวดไปไร้ประโยชน์มากเลยไม่มีประโยชน์ อย่าไปสวดอะไรแบบนี้ให้ไปสวดหลักคำสอนพระพุทธเจ้าจะได้นำไปปฏิบัติใช้แก้ไขสันดานตัวเองได้
อาจารย์เนี่ยโหนี้อันนี้ผมว่าคำถามนี้ดีมากเขาบอกอาจารย์คะถ้าเราไปเที่ยวเนี่ยแต่เราไม่อยากดื่มเหล้า แล้วเราแอบเท ทิ้งเนี่ยแล้วก็ต้องแกล้งทำโกหกทำเป็นเมาอันเนี้ยผิดไหมอาจารย์
ก็อย่าไปโกหกคือถ้าเราทำเป็นแอะแอะแบบเมาไปเรื่อยเปื่อยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ผิดอะไรเพราะเราไม่ได้ใช้วาจาในการพูดออกไปในสิ่งที่มันไม่เป็นจริงเราแค่แสดงอากัปกิริยาอาการเพื่อเอาตัวรอดในขณะนั้นเราเททิ้งทำตัวเป็นเมาแต่อย่าไปโกหกว่ากูเมาแล้วแต่ความเป็นจริงไม่เมาอย่าไปพูดก็คือเมาเฉยๆพูดอะไรไปอย่างอื่นก็ได้ให้แสดงถึงอากัปกิริยาอาการของความเมาแต่อย่าไปโกหกแค่นั้นเองการโกหกเนี่ย หลักการหลักเกณฑ์ของมันคืออะไรพูดให้ผิดจากหลักของความจริง
ครับอาจารย์
พูดให้ผิดจากหลักสัจจะความจริงของโลกผิดต่อโลกพูดได้ง่าย
ครับ
โกนั่นจึงนับว่าโกหกและนั้นอาการทางกายไม่เกี่ยว
แต่
ต้องคำพูด
ลองทำเป็นเมาแต่ว่าไม่พูด
ต้องคำพูด
ลองทำเป็นเมาแต่ว่าไม่พูด
ผมไม่ได้เมานะครับอาจารย์
ไม่ได้แกไม่ได้นี่โกหกเอ้ยมึงโกหก
นี่มันโกหกแล้วไง
อาสาโกหกแล้วกัน
อาจารย์เมื่อกี้มีคำถามหนึ่งครับเขาบอกว่าลูกน้องเขาอ่ะ ขับรถป้ายแดงรถคันใหม่ป้ายแดงเลย
เมื่อกี้เห็นเลยอันนี้ดี
แต่ว่าตัวเขาเองยังขับมอเตอร์ไซค์อยู่เลยก็ถามพิมพ์ถามมาว่าทำใจยังไงดี
ตอนไหนขออีกทีหนึ่งดิ
รถลูกน้องขับรถป้ายแดงมาทำงาน
อืม
แต่เขายังขับมอเตอร์ไซค์อยู่เลย
เหมือนเขาเป็นหัวหน้านะเขายังมอเตอร์ไซค์อยู่เลยเขาถามว่า
อืม อ๋อ
ทำใจยังไงดี
ทำใจยังไงดี
ทำใจยังไงแล้วก็ทำใจตามนั้นแหละก็มึงขับอะไรอยู่ก็ยอมรับไปตามความเป็นจริงมึงจะไปสนใจอะไรทำไมก็ในเมื่อมึงขับมอเตอร์ไซค์ก็ยอมรับไปตามความเป็นจริงว่ามึงไม่มีความสามารถแต่คำถามคือเจตนามึงในการขับมอเตอร์ไซค์เพื่อเก็บเงินเก็บทองในการซื้อบ้านหรือเปล่าล่ะเก็บเงินเก็บทองในการสะสมเพื่อให้ตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จหรือเปล่าถ้ามึงทำอย่างนั้นมึงขับมอเตอร์ไซค์ไม่ต้องอับอายเพราะอะไรชีวิตมึงไม่เป็นหนี้รู้จักประมาณในการใช้แต่ถ้ามันมีรถป้ายหรูราคาแพงป้ายแดงมาเลยแต่มันเป็นลูกน้องมึงเงินเดือนมันน้อยกว่ามึงแต่มันไปอะไรล่ะฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมในการใช้ชีวิตสุดท้ายมันเดือดเนื้อร้อนใจยังหยิบยืมเงินมึงอยู่เลยมึงควรภูมิใจในสิ่งที่มึงทำให้ไม่เกิดความทุกข์เดือดเนื้อร้อนใจกับตนเองเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปสนใจวิธีการคือเรากำลังสร้างเหตุปัจจัยของการไม่เบียดเบียนเดือดร้อนแก่ตนเองแต่มันอาจจะเบียดเบียนเดือดร้อนตนเองอยู่ไงเพราะฉะนั้นอย่าไปมีอยากได้อยากมีอยากเป็นตามความพอใจของใครเขาให้ทำตามความสามารถของตัวเองพอ
ครับ โหนี่ดีนะฟังแล้วดีมาก
อุ๊ย ชอบอันนี้มากน้องสาวอ้างพุทธวจนะตลอดเวลาสอนแม่สอนพี่ แบบยกตนข่มท่าน
นั่นน่ะสันดานเสียไงมึงยังทำไม่ได้ด้วยซ้ำแต่เอาตำราไปฟาดกระบาลชาวบ้านเขาเดี๋ยวกูจะกระโถนเนี่ยฟาดกระบาลมึงก่อนสันดานเสียชอบยกตนข่มท่านเอาว่าตัวเองรู้ว่าตัวเองเก่งแต่ตัวเองก็ยังสันดานปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมไม่ได้ไปปฏิบัติตัวเองให้ดีก่อนแล้วเที่ยวสั่งสอนชาวบ้านทีหลังอย่ามั่นใจว่าตัวเองปฏิบัติดีแล้วขนาดกิเลสตัณหาในหัวอกหัวใจมึงยังหยุดปากตัวเองในการพูดกับคนอื่นไม่ได้สั่งสอนคนอื่นไม่ได้แค่นี้ยังทำไม่ได้แล้วจะไปสั่งสอนใครสอนตัวเองก่อนให้ดีแล้วแล้วค่อยไปสั่งสอนคนอื่น
แล้วสำหรับคนโดนจะต้องอดทนอดกลั้นไหมอาจารย์อย่างเนี้ยเขาเป็นพี่สาวของคนที่มาข่มตนน่ะ
ก็ไปศึกษาเล่ากับตำราฟาดกระบาลมันกลับมันอ่ะต่างคนต่างศึกษาไปเลยเราปฏิบัติที่ตัวเราเองถ้าเรามองว่าเขาพูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์ยอมรับสิ่งนั้นเลยพระพุทธเจ้าบอกว่าใครด่าเราใครกำลังชี้นำชี้บอกสอนบอกกล่าวแก่เราให้ฟังเขาไว้เลยเพราะอะไรเขาเป็นผู้ชี้ขุมทรัพย์แก่เรา
ครับ
อย่าไปโกรธเขาอย่าไปเกลียดเขาอย่าไปอาฆาตพยาบาทมาดร้ายเขามองว่าเขาเป็นผู้ชี้ขุมทรัพย์ทำให้เราเนี่ยเจอหนทางในการพ้นทุกข์เปลี่ยนแปลงสันดานและการกระทำของตัวเองในปัจจุบันได้เชื่อไปเลยปฏิบัติตามไปเลยจะดีกว่า
ตกปลาบ่อยเลยเป็นร้อนใน จริงไหมคะ
โอ้ยมึงแดกน้ำน้อยอากาศร้อนหรือเปล่า มันจะไปเกี่ยวหาอะไรกับร้อนในไปตกปลามันเพ้อเจ้อนะมึงเอาเบ็ดไปเกี่ยวปากแล้วเป็นแผลข้างในเหรอก็เปล่านี่แดกเยอะๆสิน้ำมันอ่ะจับเลี้ยงอ่ะเก๊กฮวยน่ะแดกเข้าไป
แต่ที่บาปแต่ตกปลาใช่ไหมอาจารย์
ตกปลาน่ะบาปแน่
อาจารย์
ยังไงมันก็บาป
เรื่องนี้อันนี้อยากรู้ความคิดเห็นอาจารย์อาจารย์ต้องเคยอ่านผมว่าเรื่องกฎแห่งกรรมที่แบบเช่นบอกว่าสมมตินะคนที่เขามีอาชีพแบบว่าแต่ผมเคยอ่านในหนังสือผมชอบอ่านในกฎแห่งกรรม ที่เขามีอาชีพแบบฆ่าหมูอะอะไรเงี้ยแล้วพอแบบก่อนตายอะเขาแบบเหมือนล็อก อูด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 ทรมานเหมือนหมูก่อนตายอะไรเงี้ยอาจารย์มีความคิดเห็นในเรื่องนี้ยังไง
มันก็เป็นไปได้นะเพราะว่าจิตมันไปผูกติดกับอารมณ์ไงอารมณ์ของอกุศลที่มันเคยนอนในสันดานเนี่ยมาในปัจจุบัน
ครับ
อย่างเช่นว่ามันฆ่าหมูมาเยอะมันได้ยินเสียงร้องของหมูมาเยอะก่อนตายเนี่ยมันจะไปรู้สึกผิดไงรู้สึกผิดว่าสิ่งตลอดชีวิตมันเนี่ยมันเคยทำมาแบบนั้นแบบนี้แล้วภาพเนี่ยที่มันเคยเห็นหมูตายไปทำลายชีวิตหมูมาฆ่ามันอะไรยังไงมันก็เริ่มภาพมโนภาพพวกนี้ก็ปรากฏขึ้นมาในใจมันมันก็เริ่มมีอากัปกิริยาอาการแบบเดียวกับที่หมูเป็นเพราะมันไปปรุงแต่งผูกติดกับอารมณ์ไงมันไปเกาะเกี่ยวตัวเนี้ยมันก็เลยเกิดอกุศลขึ้นในใจก็เกิดความกลัวเมื่อเกิดความกลัวเวลาตายเนี่ยจิตมันไปผูกติดกับตัวเนี้ยก็นำไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย
ครับ
กระโถนอยู่ในรถเนี่ยนะ หรือเข้าไปในกระบาลพวกมึงแล้วก็ไม่รู้นะ
ครับเข้ามาแล้วครับอาจารย์
ลอยมาเรียบร้อยแล้วครับอาจารย์
ขุดออกมา
เมื่อกี้เอารองเท้าออกจากตรงนี้เรียบร้อยเพราะกลัวอาจารย์หยิบรองเท้าแทนกระโถน
เพราะถ้ากูไม่มีกระโถนกูก็เอารองเท้าไปแหละ
สวัสดีครับ อาจารย์เบียร์ครับ ครับ
อาจารย์มีคนถามอันนี้มาผมว่าน่าสนใจเหมือนกันครับลายมือครับอาจารย์มีผลกับชีวิตไหมครับ
ไม่มีนะมันจะมีผลหาอะไรล่ะลายมือเหมือนลายตีนนี่แหละอันเดียวกัน ถ้ามึงสามารถใช้มือใช้ตีนมึงสามารถขวนขวายในการทำเงินทำงานหาเงินหาทองได้มันก็เหมือนกันหมดแหละมันจะลายอะไรมึงไปโฟกัสแต่มือไงว่ามือมึงต้องหยิบจับกิจการงานตีนมึงไม่หยิบจับกิจการงานเหรอมึงมีแต่มือแต่ไม่มีตีนมึงทำมาหากินยังไงกูถามแค่เนี้ยมันมีเหมือนกันหมดไม่แตกต่างกันไม่ต้องไปสักลายมือไปเขียนเลขสะเดาะเคราะห์เขียนเลขเขียนยันเปลี่ยนแปลงลายมือ ตัวเองถ้าสันดานเหมือนเดิมมึงก็ไม่ได้แก้ไขอะไรได้ถ้าสันดานมึงยังขี้เกียจตื่นสายวันวันนอนไม่คิดจะตื่นขึ้นมาถวนขวายในการทำมาหาแดก
ครับ
สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรไม่ต้องไปแก้สันดานแก้การกระทำ
อาจารย์ครับอันนี้คำถามส่วนตัวผู้ชายกับผู้หญิงเท่ากันจริงไหมครับอาจารย์
ก็เท่ากันนะอะไรคือเท่ากันอะไรไม่เท่ากันนะมันเท่ากันหมดอ่ะ ทุกอย่างมันเหมือนกันหมดเป็นเรื่องปกติคือเพศสภาพใช่ไหมทุกอย่างมีความเสมอภาคกันลักษณะความคิดจิตใจมีตาหูจมูกลิ้นกายใจเหมือนกันหมดแต่มันไม่เท่ากันเพราะอะไรคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยไม่เท่ากัน
ครับ
ครับ
บางทีคบกันเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่าเวลาคบกันมันจะเป็นสามีภรรยาเนี่ยคบกันต้องศีลเสมอกันมันจะทะเลาะกันน้อยแต่ถ้าคนหนึ่งมีคุณธรรมสูงกว่าคนหนึ่งมีคุณธรรมต่ำกว่าด้อยกว่าอันนี้แหละมันจะอยู่ด้วยกันยาก
ครับ ครับ
ความไม่เท่ากันในความหมายพระพุทธเจ้าคือไม่เท่ากันโดยคุณธรรมจริยธรรมไม่เท่ากันโดยศีลธรรมเพราะนั้นถ้าไม่เท่ากันเดือดร้อนถ้าเท่ากันจะมีความสุขในการใช้ชีวิตปัจจุบันดังนั้นถ้าแยกว่าผู้หญิงเท่ากันไม่เท่ากันอยู่ที่คุณธรรมจริยธรรมผู้ชายก็เหมือนกันเท่ากันสูงต่ำก็วัดที่คุณธรรมจริยธรรม
ผมขอถามส่วนตัวนี้เหมือนกันครับแล้วผมเชื่อว่าคำถามนี้มีประโยชน์กับคนที่ดูอยากรู้ด้วย เรื่องนี้ครับอาจารย์ที่คนเขาบอกว่าฉันไม่กินสัตว์ใหญ่เดี๋ยวบาปฉันกินสัตว์เล็กอันนี้ต่างกันไงอาจารย์กินสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่
อ๋อ
อืม
ไม่บาปเท่านั้นอ่ะจะกินสัตว์อะไรก็ไม่บาปเพราะอะไรพระพุทธเจ้าบอกว่าให้เราเนี่ยกินเนื้อสัตว์ได้ด้วยความบริสุทธิ์3ส่วน
ครับ
1ไม่ได้เห็น2ไม่ได้ยิน3ไม่ได้ลังเลสงสัยว่าเขาฆ่าเพื่อเรา
ครับ
สามารถกินได้เลย
ครับ
ไม่เกี่ยวกับเล็กไม่เกี่ยวกับใหญ่ไม่เกี่ยวอย่างบางคนเนี่ยโอ้โหกินฉันกินวัวกินควายไม่ได้กินได้แต่สัตว์เล็กกุ้งหอยปูปลากินได้หมด
ครับ ครับ
แต่เป็นคนรวยไงเดินเข้าภัตตาคารแดกหูฉลาม
ครับ
อ่า
มันเล็กตรงไหนกูถามแค่เนี้ย <laughs> นี่ไงปัญหามันแดกเองมันคิดเองเอาเองสัตว์ใหญ่สัตว์เล็กไม่เกี่ยวอยู่ที่เจตนาตัวเดียวคืออย่าฆ่าสัตว์สมมุติเราเดินเข้าตลาดแล้วไปสั่งปลาเอาปลาตัวช่อนตัวนี้ทุบเลยอันเนี้ยสั่งฆ่าได้เห็นแล้วว่ามันตายเพื่อเราใช่ไหม
อ่า
อันเนี้ยผิดกินไม่ได้เลยหรือเรากลับบ้านต่างจังหวัดพ่อแม่เนี่ยเตรียมทำอาหารไว้เต็มเลยเอ้ยล้มวัวล้มควายเพื่อมันเลยแล้วเราก็ได้ยินว่าพ่อแม่เนี่ยล้มวัวล้มควายเพื่อเราในการกินอันนี้ถ้าเรากินผิดด้วย
ครับอาจารย์
อย่างนี้ 3ประการ
อืม
ครับ
โอเค ทุกคนเข้าใจเลยนะอันนี้
โอเค อ่ะ
เคลียร์เลยเคลียร์
มีนสำหรับช่วงของเราโอเคเดี๋ยวให้อาจารย์คุยกับแฟนคลับต่ออีกสักพักหนึ่ง
เอาต้องสักพักกันด้วยเหรอ
ครับ
ก็แล้วแต่อาจารย์ครับแล้วแต่
อ๋อ
3 นาทีครับอาจารย์
อาจารย์ครับ
3 นาที
แล้วเราต้องไปต่อครับเดี๋ยวมืดเดี๋ยวเรากลับไม่ได้ครับอาจารย์
อันนี้ให้อาจารย์ปิดเลยไหม
ได้ครับอาจารย์ให้อาจารย์ฝาก
อาจารย์จะปิดเลยเหรอครับอาจารย์
ใช่ปิดเลยหรือมึงจะเปิดล่ะ
ครับ ครับขอโทษครับอาจารย์
เปิดไหมล่ะเปิดไหมล่ะ
มึงจะเปิดไหมล่ะ
อาจารย์ฝากรายการให้พวกเราด้วยครับอาจารย์
รายการฝากรายการหน่อยพูดเลยฝากรายการ
แท็กเพื่อนเที่ยวนะครับทุกวันอาทิตย์ทางบ่าย 2ทางช่องโมโน29ครับผม
ครับผมของอาจารย์นี่ก็เร็วๆนี้นะครับวันที่17นะครับ17พฤศจิกายนนะครับวันอาทิตย์นะครับก็ใครอยากดูอาจารย์นะครับมาท่องเที่ยวเชิงธรรมะนี่ก็แวะมาดู
ครับผม หาความสุขในแบบอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรม
ครับผม
ก็ฝากติดตามพวกมันด้วยกันละกัน
ครับผม
โอ้โหขอบคุณครับอาจารย์ครับ
โดนด่ามาหลายดอกเลยครับ
มัน โดนด่าอะไรแล้วฝากติดตามด้วยฝากติดตามด้วย
อันนี้อยู่ในหมวดบัวปิ่มน้ำ
ปิ่มน้ำอยู่ปิ่มน้ำอยู่
ครับปิ่มน้ำครับอาจารย์
เดี๋ยวจะบัวตกน้ำอ่ะนะ <laughs> อนุโมทนาสาธุกับทุกคนด้วยเนาะวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนว่าเดี๋ยวไลฟ์สดใหม่ทีก็อนุโมทนากับทุกท่านทุกคนที่ได้ยินได้ฟังธรรมในวันนี้เนาะขอให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาตามเหตุตามปัจจัยการกระทำของตนตั้งใจในการทำความเพียรละทิ้งอกุศลเจริญกุศลมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมที่สุดแล้วขอให้ทุกคนปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมจนได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันในปัจจุบันชาตินี้ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญสาธุอนุโมทนาทุกคนจะ
สาธุครับผม